สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัส มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
1ดิฉันเด็กหญิงชวกรขันแก้วค่ะ
2ดิฉันเด็กหญิงกุลธีราวังสวิวัฒน์ค่ะ
3 ดิฉันเด็กหญิงประภาดาเชื้อคำลือค่ะ
4ดิฉันเด็กหญิงสุภานันท์คงสนค่ะ
และ 5 ดิฉันเด็กหญิงทัชพรสุวรรณชาติค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
1. ให้นักเรียนสร้างรูปสามเหลี่ยมมุมฉากจากความยาวด้านประกอบมุมฉากที่ครูกำหนดมาให้ ความยาวของด้านประกอบมุมฉากกำหนดดังนี้ 5 และ 12
จะได้ด้านประกอบมุมฉาก AC นะคะ มีความยาว 5 เซนติเมตรค่ะ และด้านประกอบมุมฉาก BC นะคะ มีความยาว 12 เซนติเมตรค่ะ
2. ให้หาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก
จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองค่ะ ในที่นี้ค่ะด้าน c หมายถึงด้านตรงข้ามมุมฉาก AB ค่ะ ด้าน A หมายถึงด้านตรงข้ามขออภัยค่ะ ด้านประกอบมุมฉาก AC ค่ะ และ B หมายถึงด้านประกอบมุมฉาก BC ค่ะ จากสมการนะคะจะได้ดังนี้ค่ะ c กำลังสองเท่ากับ 5กำลังสองบวก 12กำลังสองค่ะ c กำลังสองเท่ากับ 25บวก144 ค่ะ c กำลังสองเท่ากับ 169 ค่ะ ถอดรากที่ 2 ของ 169 นะคะ จะได้ 13คูณ13 ค่ะ ดังนั้น ความยาวของด้าน AB นะคะ จะเท่ากับ 13 เซนติเมตรค่ะ
3. สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก
จะได้ดังนี้ค่ะ
4. คำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านของสามเหลี่ยมมุมฉากและสรุป
จากข้อ 4 นะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ACDE นะคะ ซึ่งสร้างจากด้านประกอบมุมฉาก AB ที่มีความยาว 5 เซนติเมตรนะคะ จะมีพื้นที่ 25 ตารางเซนติเมตรค่ะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส BCFG นะคะ ซึ่งสร้างจากด้านประกอบมุมฉาก BC ที่มีความยาว 12 เซนติเมตรนะคะ จะมีพื้นที่ทั้งหมด 144 ตารางเซนติเมตรค่ะ และพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ABHI ซึ่งสร้างจาก ด้าน ขอไปค่ะ ด้านตรงข้ามมุมฉาก AB ซึ่งได้จากการพิสูจน์นะคะ คือ 13 เซนติเมตร จะมีพื้นที่ 169 ตารางเซนติเมตรค่ะ
5. เขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ของความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองจะเขียนสมการได้ดังนี้ค่ะ 13กำลังสองเท่ากับ 5กำลังสองบวก 12กำลังสอง169 เท่ากับ 25บวก144 ซึ่งถ้าหากรูปสามเหลี่ยมที่เรานำมาพิสูจน์นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับผลบวกของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองค่ะ
6. สรุปความสัมพันธ์ของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ACDE ที่มีพื้นที่ 25 ตารางเซนติเมตรนะคะ เมื่อนำมาบวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยม BCFG ที่มีพื้นที่ 144 ตารางเซนติเมตรนะคะ จะมีพื้นที่เท่ากับสี่เหลี่ยมจัตุรัส ABHI ที่มีพื้นที่ 169 ตารางเซนติเมตรค่ะ
7. สรุปความยาวของด้านรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
ด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านยกกำลังสองบวกกันค่ะ สามเหลี่ยมมุมฉากจากความยาวด้านประกอบมุมฉากที่ครูกำหนดมาให้ ความยาวด้านประกอบมุมฉากที่กำหนดให้ดังนี้ 20 เซนติเมตรและ 21 เซนติเมตร
ค่ะ โดยเราจะกำหนดให้ด้าน AC เท่ากับ 20 เซนติเมตร ด้าน BC เท่ากับ 21 เซนติเมตร โดยใช้มาตราส่วน 1 เซนติเมตรต่อ 0.5 มิลลิเมตรค่ะ
2. ให้หาความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก
จากทฤษฎีพีทาโกรัส c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง c ยกกำลังสองเท่ากับ 20 ยกกำลังสองบวก 21 ยกกำลังสอง c กำลังสองเท่ากับ 400 บวก 441 c กำลังสองเท่ากับ 841 แล้วก็ถอดรากที่ 2 ของ 841 ได้ 29 ดังนั้น c คือ 29 เซนติเมตรค่ะ
3. สร้างรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก
ดังรูปค่ะ
4. คำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก
จากรูปนะคะจะเห็นได้ว่า AC จะมีความยาว 20 เซนติเมตร ซึ่งสามารถสร้างรูปสี่เหลี่ยมได้ดังนี้ค่ะ และสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้านก็คือ 20 คูณ 20 เท่ากับ 400 ตารางเซนติเมตร และพื้นที่สี่เหลี่ยม BGFC จะมีความยาวด้านเท่ากับ 21 เซนติเมตร จะได้เท่ากับ 21 คูณ 21 เท่ากับ 441 ตารางเซนติเมตรค่ะ ส่วนพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ABHI จะคือด้านตรงข้ามมุมฉากค่ะ จะมีความยาวทั้งหมด 29 เซนติเมตร จะได้เท่ากับ 29 คูณ 29 เท่ากับ 841 ตารางเซนติเมตรค่ะ
5. เขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ของความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
ค่ะ จากทฤษฎีพีทาโกรัส c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองจะได้ว่า 29 ยกกำลังสองเท่ากับ 20 ยกกำลังสองบวก 21 ยกกำลังสอง 841 เท่ากับ 400 บวก 441 841 เท่ากับ 841 ค่ะ ซึ่ง ค่ะ หากรูปสามเหลี่ยมที่นำมาพิสูจน์เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองจะเท่ากับผลรวมของด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสองค่ะ
6. สรุปความสัมพันธ์ของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสบนด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
จะได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส ACDE ซึ่งมีพื้นที่เท่ากับ 400 ตารางเซนติเมตรนะคะ บวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส BCFG คือมีพื้นที่ 441 ตารางเซนติเมตร บวกกันได้เท่ากับ 841 ตารางเซนติเมตรค่ะ
7. สรุปความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก
ด้านตรงข้ามมุมฉากจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้านยกกำลังสองบวกกันค่ะ พวกเราหวังว่าการนำเสนอในครั้งนี้เพื่อนๆจะนำไปใช้ในการศึกษาวิชาคณิตศาสตร์ได้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ